ลองมาดูครับ ในระดับ operation ก่อน นะฮะ O0 O1 O2 O3 O4 ก็เราไปแบ่งกัน O0 ความหมายก็คือว่ามือใหม่ป้ายแดงยังไม่พร้อมทำงานนะฮะก็ต้องผ่านการอบรมภายใน OJT หรือ on the job training ก่อน ผ่านอบรมพื้นฐานแล้วก็จะเลื่อนขึ้นมาเป็น O1 นะฮะพอจะทำงานได้แล้วแต่ว่ายังปล่อยให้ทำงานเองไม่ได้ต้องคอยหัวหน้างานต้องคอยกำกับดูแลประเมินนะฮะถ้าประเมินแล้วเขาสามารถปล่อยทำงานได้แล้วก็เลื่อนเป็น O2 เขาแก้ปัญหาพื้นฐานเองได้ ถ้าเก่งมากขึ้นก็คือหมายความว่า มี KPI ที่ดีขึ้นก็ได้ผลิตผลดีขึ้น ความสูญเสียลดลง ความแม่นยำมากขึ้น หรือจะวัดด้วยอะไรต่างๆ เก่งก็เรียกว่า O3 นะฮะพอมา O4 Technical Skill คือไม่ต่างกับ O3 ครับ พอๆกันเก่งงาน แต่ว่าสิ่งที่ต้องเข้ามาคือเรื่องของเก่งคนละ ในที่นี้คือหมายความว่า เอ๊ะ O4 เนี่ยลองให้สอนงานน้องใหม่ได้ไหมหัวหน้าเราอาจจะอ้าวช่วยไปสอนงานน้องใหม่หน่อยก็ประเมินตรงนี้ว่าเออคนนี้เก่งงานไม่พอ สอนคนได้ด้วยนะครับ ก็สามารถจะแบ่งลำดับได้